คู่นี้
ไอ้หนูตัวน้อยๆน้ำหนักพิกัด ยี่สิบสอง กิโลกรัมครับดูทางฝั่งมุมแดง เจ้ากรังปรีน้อย สอเทียนชัยครับ
กังปีน้อยไอ้สู้
ส่วนคู่ต่อสู้นะครับฝ่ายน้ำเงิน
กังปีน้อยไอ้สู้
ไอ้สู้ลูกนเรศวร
คู่นี้กังปีน้อยกับไอ้สู้นะ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนทีเราใช้กรรมการ ประเสริฐศักดิ์ประเสริฐการยาแสงนะครับ ล่ามเป็นหน้าที่ของกรรมการอเนกแสนนำนะครับ สมนึกรอดขวัญเมืองและก็ กรรมการพดุงศักดิ์ขันกันครับ กลางปีน้อยสอเทียนชัยครับที่ ไหว้ครูอยู่แบบนี้ กรรมการยอม
ย่านตก
ตกเสือก ส่วนน้ำเงินนะครับไอ้สู้ลูกนเรศวรไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา ลุ้นชมเชียร์กันครับคู่นี้ ระหว่างกลางปีน้อยกับไอ้สู้
อันนี้ก่อน คนละร้อยนะคนละเครื่องนะได้ได้
สองยกด้วยกันนะครับคู่นี้ ต่อยศอกครับศอกครับ
เอาเอายิง
กังปีน้อยไอ้สู้ไอ้สู้วางหมัดซ้ายแข้งขวาเข้าไปต่อยขวาไอ้สู้ตีเข่าขวากังปีน้อยก็ตีเข่าขวาคืนเหมือนกัน แข้งขวาไว้ กังปีน้อย ปีน้อยจิ้มจิ้มขวาปีน้อยจิ้มขวาพลิกแน่ ไอ้ตัวเล็กเอาตัวใหญ่ลงซะแล้วนะ แข้งขวาสูงไอ้สู้ไอ้สู้เสียบขวามาพลิกมา มีลูกตะกรุดมีลูกหักเหลี่ยมมาเสริม ทางฝั่งของกังปีน้อย แข้งขวา วงในก็ไม่เลวทีเดียวแข้งขวาทีเดียว กังปีน้อย ขยับไป ได้จังหวะครับยังไม่ลุกไม่ถึงแข้งซ้ายโอ้โห ไม่ธรรมดาเจ้ากรังปรีน้อย แข้งขวาเตะ มา ถึงกับต้องนับเลยทีเดียว โอ้โห ลงทั้งยืนเลยทีเดียวกรรมการ ก็เซฟนักมวยนะครับ แพทย์ประจำสนาม ขึ้นไปดูการผลพยาบาลแล้วล่ะนะครับโอ้โห
อ้าว โอ้เตะโหดมากครับลูกเตะโหดมาก
ไม่ธรรมดาเจ้ากรังปรีน้อย
เตะสูงครับเตะสูง
นะครับเอาใจมาสู้ดีครับไฟต่อ้ไป
โอ สุดยอดเลย